ที่ที่อ่ะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ให้ให้ให้โอกาสพูดใหม่อัดแล้วอ่ะเต็มที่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 เลยเต็มที่
อ่านยัง
เต็มที่เลยอ่ะ
อัดแล้ว
เออเต็มที่เลยเต็มที่เอาพูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ
ไปครับคนป่าครับคนป่า
อ่ะพูดเมื่อกี้นี่
คนป่า
นี่อันนี้คือการ ภารกิจแรกของคนป่าคือไล่ฆ่าคนเพื่ออยู่เพื่อยังชีพ
เต็มที่เต็มที่เลยครับเต็มที่ครับให้ให้
เต็มที่เลยพี่
ให้ให้ให้เป็นพิธีพิธีกร
แหม
มึงคิดคำมันอยู่นี่เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไปเนี่ย
แม่แต่ตอนเนี้ยเหรอ
เออ
กูถ่ายแต่ฟิวเนี่ย
ตอนนี้มันเป็นยังไง
พิธีกรกูเนี่ย
ตอนนี้คือมองไปที่ไหนก็เป็นป่า
ไปครับ
อ่าเนี่ยถ่ายวิวรอบๆให้ดูโอ้โหอ่าพิธีกรเรา
นี่คือวิว
ดูวิว
คนนี้
นี่คือวิว
รอบๆอะเราก็ไม่รู้ว่าจะโดนยิงเมื่อไหร่
เออ
กูรู้รู้สึกว่า
สองครับ
รู้สึกว่าหญ้าจะเป็นสีเขียวแต่ว่าชุดจะเป็นสีน้ำตาล
เออกูถ่ายกูถ่ายแต่พิธีกรกูแล้วเนี่ยพิธีกรกูเนี่ยเขาอยากดัง
เฮ้ยเดี๋ยวกูถอดเสื้อคลุมเดี๋ยวกูถอดเสื้อคลุมป๊าบ
อ๋อกูดูหัวโล้นมาเลย
มา
โคตรจังไรเลย
กูเปลี่ยนสีมาแล้ว
อ่ะเปลี่ยนสีมาแล้วเปลี่ยนได้ไงอ๋อเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้นี่หว่า
โอ้ยเขาเอาเอา เออมันเปลี่ยนได้นี่หว่า
เออง่ายเสื้อส้มมาแล้วแต่อารมณ์เว้ยเฮ้ย
ผมเหมือนไอเนี้ยผมเหมือนอะไรวะ ทรงผมอะโย
โมฮอคโมฮอค
ไอ้ทรงของ ของอะไรวะซอฟอะ เออ
โอ้ยกดผิดกดผิด
มึงถ่ายเหี้ยอะไรเนี่ย
ฮะ
เออเดี๋ยวกู มึงมึงหยุดคลิปก่อนไม่ได้นะไอ้สัตว์มันเปลืองเวลาไม่ทำอะไรเดี๋ยวขึ้นไปโชว์แทงให้ดู
ไม่เป็นไร
กูเห็น
ขึ้นไปแทงโชว์
ไม่เป็นไรอัดยาวๆเลยลง YouTube ไปลงของนั่นอีก channel อะไรวะพุทธดีเจอะไรคุยนั่นน่ะ
แล้วแต่
<laughs> โคตรเครื่องเลยสัตว์
เยอะนี่มึงอัดอยู่เหรอวะ
อัดอยู่อัดอยู่
โปรแกรมอะไรวะ
ชักว่าว
แฟบไง จากว่าว
แฟบแฟบ
อ่าตอนนั้นเฮ้ยบรรยายดิโหพิธีกรกูไม่บรรยายเลยอะว่าอยู่ไหนอะไรยังไงอะ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ครับ
พิธีกรเนี่ย
เอาไปถึงแล้ว
เรากำลังมุ่งหน้าไปไรเฟิลนะครับไรเฟิล เจอได้ครับคนป่าอยู่ไรเฟิล
โอ้โห
อ๋อโอ้ถาด้วย
มาได้ครับไรเฟิลถ้าเจอก็คือใช่ถ้าไม่เจอก็โชคดีไป
<laughs> โอ้ย พูด
ใส่ชุดแบบนี้
ใส่ชุดแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูแก๊งเราครับแก๊งพรางตัวครับ
เออ ใครไม่มีชุดนี่คือเข้าแก๊งเราไม่ได้ใช่ไหม
อีกอย่างหนึ่งชุดเราจะอยู่ได้แค่ไม่นานถ้าเกิดเราตายแล้วเราจะเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
เฮ้ยมีเดี๋ยวพันจีซี
ชุดชุดนี้มี limit อะเพราะ
เฮ้ยอย่าบอกว่าปั๊มสิต้องบอกว่าเราหาเงินมาด้วยน้ำมือ
ล่ะ เต็มที่เลย
เออเดี๋ยวผมจะโชว์ basic ให้ดูก่อนอ่ะการแทง
นี่ครับได้สิ่งแรกคือการแทงครับแทงผี
ไอ้ข้างล่างไอ้ข้างล่าง
ผีหลังเมื่อ
ผี วิ่ง
วิ่งวิ่งโอ้ไอยเจอผีเอ้ยเงิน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 
โอ้ยเหี้ยมันนี่ตกไอ้สัส
ไอฟิวหลังมาตัวนึงอ่ะเอ้ยเอ้ยเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน
นี่เก็บมันนี่ได้ครับ
กูพนักงานเก็บเงิน
ไอ้เหี้ยกูแทงนี่กูไม่ได้
แทงครับแทงโอ้ยเมืองนี้ดับมันนี่ดีมากครับ
เออ <laughs>
วิ่งต่อไป
ผมเป็นคนถ่ายครับผมเป็นช่างกล้อง
ไม่ไม่ไม่มันมีอีกมี
มีอีกเยอะนู่นนะข้างหน้าน่ะ
ลั่นลั่นเลยปะลั่นเลยไหม
แล้วแต่ปุ๊ถ้าไม่กลัวคน
ลั่นเลยก็ได้ผมไม่อะไรอยู่แล้ว
โป๊ะโป๊ะเราว่าแถวนี้มีคนนะโป๊ะ
หืมพูดพูดไปเล่นไป
แล้วแต่ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทันว่าเอามาตัวเดียว อืม อืม
อืม
ขาด
แต
อ่าวิ่งมาตัว
นี่ค่รับการการสำรวจเมืองครับเมืองร้างครับ เอ้ยผีผีผี
เฮ้ย พิธีกรกูไหนวะพิธีกรกู
อืม
พิธีกรกูโดนผีกัดตายแน่เลยเอ้ยเจอ energy drink ใช่หรือเปล่า ขออ๋อน้ำผลไม้แดก
แดกเลยนะแล้วก็ไม่เก็บไว้ให้ด้วย
กูแดงแล้ว
เพราะของมันยิ่งหายากๆอยู่
เจอแต่พยาบาล
อืม
เอาอะไรเอาอะไรมาที่นี่นะ ใครเอาหนมเอาอาหารมาเอาได้ช็อกโกแลตเอาโยน
<laughs> สัส
เฮ้ยในนี้ก็มีไอ้อะไรวะมิตรพยาบาล
เออ
กระจ้อยร่อยด้วยแต่ว่ายังไม่โดนผีกัดเลยเพราะพวกเราจะเทพนิดนึง
เอ้ย ผีวิ่งมา
พวกเราจะเป็นแบบ ไหนวะ
ผีวิ่งมาหน้าบ้าน
ไหนอ๋อ
ไปเร็วไปเร็วไป
เจอแล้วเจอแล้ว
ออกออกเมืองออกเมืองเราไม่ใช่คนเมืองเราเป็นคนป่า
เฮ้ยเรามาปล้นของในเมือง
แต่อันเนี้ยแหละแคมป์เรา
ใช่ใช่อันนี้เรามาปล้นของในเมือง
อันเนี้ยแหละ
อ๋อ
เอาเอา
ผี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 
<laughs> คนป่ากลัวผีเจอผีวิ่งหนีเลย
เอ้ยเมดเมด
เอ้ยรอรอเงินรอ
อืมไม่ระดับ
รอเงินรอเงินเฮ้ยมาอีกตัวแล้ว
ไอ้ตัวอีก
เคลียร์ดิ
วิ่งใส่กระโดดซัววิ่งหนีดีกว่า
อืม
อ่าช็อกโกแลต กินแม่งเลย
โอ้ยน่าเหี้ยคือสรุปคือกูนั่ง ในซ้ายเนี่ยมีดูดูดู
เออ ไอ้นี่ไงเอาไปดิช็อกโกแลตบาร์
อ๋อแกเอาทูน่า
สัตว์ให้เอาช็อกให้เอาช็อกโกแลตเอา
นี่ละ
can of tuna เฟสเฟ่
นี่ตรงนี้มีอีก ของกูมั่งเหอะเฮียเก็บกันไปหมดเลย
นี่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  energy drink อ่า
อะไรวะ
ปั๊บโน้ตโน้ตกูไม่อ่านหรอก
เคลียร์วิวเปล่า
ฟิวตอนนี้คือแบบ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ถ้าได้ skill แบบ Dead Island มาสวกกันจะมันมาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยผีเว้ยกัปตันอยู่ไหนวะ
นี่
นู่นนู่นมีตัวเดียวเฮ้ยน้ำผลไม้อันแน่ energy drink
โอ้ไม่ สนใจกูเล ย นี่สามทีตายไปเนี่ยช็อตเด็ด
ช็อกโกแลตเปล่า
นี่ energy drink อ่าตอนนี้เมืองนี้เป็นเมืองของคนป่าแล้วนะฮะ
ขอหน่อยนะที
<laughs> มายึดแล้วเมืองคนป่า
เฮ้ย สลิไลท์
อ้าวไป
เอาคุณจ้า ทำไงดีอะต่อไปเนี่ยอ่ะคราวนี้ทำไงดีอะ
ปั๊บ
บูดิ เฮ้ยพอยึดได้ก็ต้องฉลองกันหน่อย
โอ้ยตาย
เชฟเคโอ้โหยมันก็ไม่บอกตั้งแต่แรกกูได้ยิงยังวิ่งหนีผี
<laughs> กระสุนกูเหลือ
เออ
กระสุนเหลือ
ให้กูยืนแทงน้ำเหี้ยอะไรเสีย